สวัสดีครับสวัสดียามสายอีกวันหนึ่งสำหรับทุกๆท่านที่สนใจและใคร่ในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศของไร่ปัญญาดีนะครับวันนี้ ผมขอเสนอในหัวข้อการเพาะเลี้ยงไข่มดแดง ตอนการสร้างทางเดินและ สถานที่ให้น้ำและอาหารสำหรับมดแดงนะครับขอท่านรับชม และรับฟังได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมได้มาดูว่าเราทำทางเดินให้กับ มดแดงของเรานะครับ วันนี้ได้มีการนำเชือกไนลอนสีแดงนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ นะได้นำมาผูกนะครับ โยงจากต้นลิ้นจี่ของเราที่เราได้ทำการเลี้ยงนะครับเราจะผูกนะครับ นะโยงทุกต้นนะครับตรงนี้นี้ไปสู่ต้นที่2นะครับ นี่คือผูกเชือกนะครับโยงเข้าไป นะครับให้นะเป็นทางเดินนะครับให้กับมดแดงของเราได้เดิน นะไปหากันนะครับเพื่อที่จะ เดินไปหาอาหารอะไรต่างๆนะครับซึ่งสถานที่ ที่เราให้อาหารน้ำและอาหารนั้นเดี๋ยวผมจะได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่คือ นะครับทางเดินของเขานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับได้ที่ผูกที่ได้โยงไว้นะครับ เป็นใช้เชือกไนล่อนสีแดงนะครับ เขาบอกว่ามดแดง <laughs> ก็ชอบสีแดงนะครับแล้วก็เลยได้ใช้ นะเชือกไนล่อนนะครับสีแดง นะผูกไว้ในแต่ละต้น นะครับทีนี้ผมให้ผู้ชมมาดูนะครับ ที่เราที่จะให้อาหาร นะและน้ำให้กับ มดแดงที่เรานะฮะจะเลี้ยงนะครับ ตรงนี้ครับผมได้ทำ ที่ให้อาหารให้กับเขาทำง่ายๆนะครับ นะใช้วัสดุอะไรก็ได้เป็นไม้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ นี่ผมใช้ <laughs> ยางรถยนต์นะครับที่ผมได้ มาทำที่ปลูกต้นไม้ที่ตัดนะครับเป็นเศษของขอบยางรถยนต์นะครับแล้วก็เลยมาได้ ตีไว้เพื่อเป็นที่รองนะครับแล้วก็ใช้กระเบื้องที่เหลือใช้นะครับ นะเอามาวางไว้ข้างบน แล้วที่ตรงจุดนี้ครับเราจะให้อาหารเขาโดยการที่จะใส่ตะกร้านำตะกร้านำอาหารนะครับที่เราจะมาให้เขาซึ่งอาหารนั้นเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า อาหารเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นสถานที่นะครับเพราะว่า มดแดงของเรานะครับที่อยู่ตามต้นไม้ต้นลิ้นจี่นะครับก็จะลงมานำอาหารลงมา หาอาหารนะครับตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป นะพักอยู่ในรังหรือว่าบางตัวนะครับ บางตัวที่ จากต้นอื่นๆนะครับก็จะใช้เส้นทางในการเดินก็คือใช้ ทางเดินใช้เชือกเนี่ยครับที่เราโยงหากันนะครับ ตรงนี้ครับ นะไปหากันและทีนี้ท่านผู้ชมครับเรามาดูว่า นอกจาก นะที่เราจะให้อาหารแล้วก็มีที่ให้น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับผมใช้ขวดน้ำนะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับตรงนี้ใช้ตัด นะแล้วก็ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะครับเพราะว่า นะเกรงว่าน้ำมันจะสกปรกไวนะครับทีนี้ วันนี้ครับผมจะทำการ ปล่อยมดแดงด้วยนะครับ เรามาดูผมจะเติมน้ำเข้าไปเลยนะครับซึ่งน้ำที่เติมเข้าไปก็เป็นน้ำสะอาดนะครับ นะฮะ ขวดนี้จะเป็นขวดใบเล็กๆก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำสกปรก เราก็จะทำการเปลี่ยน น้ำได้นะครับซึ่งน้ำตรงนี้ผมใช้น้ำดื่มนะครับน้ำสะอาดให้เขา นะให้มดแดงได้กินแล้วก็ ที่สำคัญเดี๋ยวนะครับวัน ในคลิปต่อไปผมจะมา ส่วนผสมของน้ำให้ดูนะครับเพราะว่าจะมีน้ำหวานนะครับจะเป็น น้ำ เฮลบอยนะครับที่ผมจะใช้เอามาผสมกับน้ำให้เขาได้ดื่มนะครับได้ให้ทานได้กินนะครับผมตรงนี้ อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ประมาณ 2-3 ต้นนะครับที่ผม ทำจุดให้อาหารตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเรามาดูครับในจุด นะต่อไปนะครับที่ ผมได้ทำ ทางเดินให้กับเขานะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> ที่เป็นเชือกตรงนั้นนะครับ และก็ ผูกโยงส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ นะ โยง เส้นนี้ มาหาจุดที่จะให้อาหาร อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จุดที่ให้อาหารนะสำหรับการให้อาหารเนี่ยนะครับที่เราได้ผสมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลาทู นะครับ หรือจะเป็นหัวอาหารปลาดุกนะคลุกกับข้าวสวยนะครับข้าวสวย นะตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ จุดที่2ที่ผมได้ทำ นะที่ให้อาหารให้เขา ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ให้นะครับ นะวันนี้กำลังจะเตรียม การปล่อยนะครับตรงนี้เป็น ภาชนะที่เราลอง ใส่น้ำนะครับเป็นภาชนะรองรับน้ำให้เขา เติมเลยนะครับวันนี้เพราะว่าผมจะปล่อย นะเติมเลย นะครับ ภาชนะใส่น้ำเป็นขวดพลาสติกนะครับ นะตัด ข้างๆนะแล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่เราใส่น้ำตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้ มดแดงของเราได้ทานน้ำสะดวกและง่ายนะครับเราจะนำไม้นะครับ เอามาเสียบลงในที่ ในขวดน้ำเนี่ยครับเพื่อที่ มดแดงของเราจะได้ไต่แล้วก็ นะครับไปดื่มน้ำได้นะครับ นี้จุด นะเป็นจุดที่2นะครับซึ่งผมได้ผูกโยง นะครับ นี่เชือก นะครับได้ผูกโยงไปหา ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้นะครับมดแดงที่อาศัยในต้น ลิ้นจี่ต้นนั้นนะครับ แล้วก็เดินนะครับหรือว่าไต่ลงมาแล้วก็มาหา อาหารแล้วก็น้ำนะได้กินตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูอีก 2 จุดนะครับเพราะว่าทั้งหมดผมทำที่ให้อาหาร กับน้ำเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่4จุด นะครับก็ประมาณ3ต้น นะฮะ นะต่อจุด1จุดอาหารนะครับ เห็นไหมฮะผมผูกเชือกโยงครบ นะครับไปหากันนะครับ ตรงนี้ครบทุกต้นแล้วนะฮะครบทุกต้นผูกโยงหากัน เพื่อให้มดแดงของเราเนี่ยนะฮะที่เราเอานำมาปล่อยเนี่ยครับซึ่งนำมาหลายๆจุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมดแดงในไร่หรือว่าในสวนจุดใดจุดหนึ่งที่เราได้มาเนี่ย นะมีผู้รู้นะที่ได้ศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่า ในอนาคตมันจะเกิดการเลือดชิดนะครับมันเหมือนกับพันธุกรรมของเขาอะครับ ก็จะทำให้ อัตราในเรื่องของ การไข่ก็จะลดน้อยลงนะครับ ก็ต้องหานะพยายามหามดแดงหลายๆจุดนะครับนำมาปล่อย นะตรงนี้นำมาแล้วก็นะครับขึงเชือกของเราเนี่ยครับลงมา หาจุดที่เราจะทำให้อาหารนะครับจุดที่อาหารให้กับเขาจุดนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ มีเสารั้ว แล้วก็นำไม้นะครับมาใช้ตะปูตอกลงไป นะแล้วเราก็จะนำอาหารมาวางไว้ตรงนี้ ส่วนน้ำจุดนี้ผมไม่ไว้ตรงนี้นะครับผมนำมาไว้ที่ ใต้กับนะครับติดกับลำต้น ของต้นลิ้นจี่ต้นนี้เลยนะครับ ขออนุญาต เติมน้ำนะครับ น้ำเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำสะอาด ส่วนผสมที่เราจะผสมเข้าไปก็เขาจะชอบน้ำหวานนะครับน้ำเฮลบอย ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะน้ำเฮลบอย นะมาเติม นะครับ ถ้าเราให้อาหารเขาสมบูรณ์นะครับ ให้อาหารแบบครบนะ ถ้วนอาหารการกินเขา นะอยู่ครบถ้วนมีน้ำอะไรนะครับมดแดงของเราก็จะนะไม่ย้ายหรือว่าไม่หนีไปที่ไหนนะครับเขาก็จะอยู่ กับเรา ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายที่ผมทดลองนะครับ ในการเลี้ยงแล้วก็ตรงนี้ที่ทำ นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเราใช้ภาชนะเหลือใช้ นะครับใช้ขอบยางรถยนต์ที่เราได้ใช้มาก็นะครับมาตีกับต้นลิ้นจี่ นะครับใช้ตะปูตอกครับต้นลิ้นจี่เป็นที่รองแล้วก็นำกระเบื้องนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้ว นะครับก็นำมาวางขึงไว้ตรงนี้ แล้วก็ผูกเชือกนะครับโยงเชือก นะที่บนลำต้น ตรงนี้นะครับ ลงมานะหาจุด นะครับที่เราจะให้อาหารให้กับเขานะครับ นะขออนุญาตเติมน้ำนะครับ ขออนุญาตเติมน้ำ นะครับ นะเติมน้ำเรียบร้อยในจุดที่4นะเห็นไหมฮะการผูกเชือก นะของเรา นะซึ่งต้นนี้นะครับต้นลิ้นจี่ต้นนี้นะครับ นะมดแดงชอบอาศัยอยู่ นะครับมากแต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ทำการเลี้ยงให้เป็นกิจลักษณะนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจทำนะ มดแดงก็มาอาศัยอยู่เองตามธรรมชาติ มันก็ไม่ได้อยู่ ทุกต้นนะครับแต่ต่อไปนี้เมื่อเรา ทำการเลี้ยงต้นในต้นลิ้นจี่ของเราเนี่ยนะครับ ก็คงจะ ทำให้มดแดงของเราเนี่ยได้อยู่ ในตรงนี้ท่านผู้ชมครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ น้ำหรือว่าอาหารนะครับเวลาเราใส่ภาชนะเข้าไปปั๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ การมดส้มที่จะไต่ลงไปนะครับดื่มน้ำตรงนี้นะครับจะลำบากเราจะใช้ไม้นะครับ เสียบลงไปให้โผล่เข้ามาให้เป็นทางเดินของเขาเพื่อจะลงไปนะครับดื่มน้ำได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือจุดที่ให้อาหารและให้น้ำสำหรับการเลี้ยงมดแดงในไร่ปัญญาดีนะครับ ทั้งหมดมีผม ตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อจะเลี้ยงทำเป็นบ้านให้เขานะทั้งหมดอยู่ที่10ต้น แล้วก็ใช้สถานที่ที่ทำเป็นให้อาหาร อยู่ที่4จุด นะครับรวมทั้งน้ำด้วยนะครับ4จุด ทีนี้เรามาดูว่า วันนี้เราจะทำการปล่อย นะครับ มดแดงด้วยนะครับ เรานำมดแดงมาแล้ว นะการปล่อยมดแดงนะครับ วันนี้เรานำมดแดงมานะในถุงหนึ่งเป็นกระสอบ <laughs> เป็นกระสอบในกระสอบปุ๋ยนะครับ ในตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนำภาชนะเก็บไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นมดแดงที่เรานำมานะครับนะบางตัวก็เริ่มนะครับ เริ่มไต่ออกละแต่เรายังไม่ได้เปิดนะครับเขาก็ไต่ออก ทีนี้เราจะทำการปล่อยนะครับ กัดละกัดละนะครับ กัดแล้วนะครับนะครับนะครับ อย่ากัดกันอย่ากัดกันนะครับทำบ้านให้อยู่หาอาหารให้กินนะครับ อย่ากัดกันทีนี้เรามาดูนะครับ เราจะปล่อยนะครับมดแดงของเรานะครับกล้อง <laughs> ไม่นิ่งนะครับนะเพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับ อันนี้เป็นถุงมดแดงนะครับ ถุงมดแดงนะครับ เราจะทำการปล่อยนะครับ เราจะทำการปล่อยมดแดง เราจะวางถุงนี้ก่อนนะครับ ให้เขาไต่ออกนะครับ ให้เขาไต่ออกในบริเวณนี้ก่อนนะครับนำมดแดงมาจากอีกไร่หนึ่งนะครับ อีกสวนหนึ่งนะครับ เห็นว่าตรงนั้นมีเยอะแต่ว่านะครับ เจ้าของไร่ไม่ได้เลี้ยงนะครับ ไม่ได้เลี้ยงนะทีนี้เรานำนะฮะมดแดงของเรามาปล่อยในต้นนี้นะครับในช่วงนี้มดแดงกัดยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเขายังไม่มีไข่เขายังไม่มีไข่ปั๊บเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเจ็บนะครับทีนี้เรานำไปปล่อยนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เราจะนำไปปล่อยอีกจุดหนึ่ง จุดที่ เคยมี มดแดงอยู่เยอะๆนะครับแต่ช่วงนี้ นะครับ เรา ตัดแต่งกิ่งนะครับช่วงก่อน นะครับ ก็เขาก็เลยได้ย้ายไปอยู่จุดอื่น ครับ ผมจะมาวางตรงนี้นะครับ ให้เขาไต่จากต้นนี้เข้าไป นะครับกัดกันเลย นะครับ เจ็บไหมช่วงนี้ นะก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ นะแต่ท่านที่ยังไม่เคยก็อาจจะเจ็บ นะฮะผมจะปล่อยต้นนี้นะครับปล่อยต้นนี้ จะปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับให้เขาออกมาทั้งหมดเลยให้เขาออกมาเองนะครับ แล้ว นะครับเราจะให้อาหาร กับน้ำในจุดที่เราวางไว้นะครับ เดี๋ยวพอเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เขาก็จะเดิน ออกนะครับออกมาหมดเลยนะครับออกมาจากใน กระสอบเนี่ยครับในถุงปุ๋ยเนี่ย หลังจากนั้นเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับ เราจะนำอาหารมาให้เขา เพราะว่า นะได้ทำการศึกษาแล้วท่านผู้รู้แนะนำนะครับว่าการให้อาหารเนี่ยให้ในช่วงเย็น จะเป็นการดีที่สุดนะครับก็เลยตัดสินใจว่าตอนภาคเช้านี้ทำ ที่ให้อาหารแล้วก็ให้น้ำเสร็จเรียบร้อยในการปล่อยเรียบร้อยได้ตอนเย็นก็จะนำอาหาร มาให้นะครับซึ่งอาหารของเราที่จะนำมาให้ ก็จะวันนี้ก็จะใช้ เป็น หัวอาหารปลาดุกนะครับผสม กับข้าวสวยนะครับซึ่งข้าวสวยที่จะให้นะครับก็จะมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ข้าวสวยก็จะเป็นข้าวสวยที่ไม่อ่อนเกินไปนะครับจะเป็นเม็ดๆหน่อย เพราะว่า เวลาเขาคาบขึ้นไปทำรังหรือว่าเป็นที่อยู่นะครับแต่ วันนี้เพิ่งจะนำเอามดแดงมาปล่อยในวันแรกเนี่ยครับ นะคงจะ เขาจะต้อง ไปหาจุด ที่ลงตัวก่อนที่เขาจะสร้างรังเป็นที่พักเป็นที่อยู่ของเขานะครับ เดี๋ยววัน ต่อไปเราจะนำนะครับมดแดงจากแหล่งอื่นนะครับมาปล่อย ให้มีจำนวนมากขึ้นถ้ามดแดงของเรามีจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่ นะครับก็จะทำให้ อัตราในการสร้างรังของนะครับมดแดงที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยก็จะมีสูงนะครับท่านผู้ชม ครับ ขอบคุณมากครับ เกือบ20นาทีนะครับ17-18นาที วันนี้ ขั้นตอนในเรื่องของการทำ นะเส้นทางเดินของเขาด้วยการ นะผูกเชือกไนล่อน ระหว่างต้นไม้ที่เราจะเลี้ยงแล้วก็ทำจุดที่เราจะให้อาหารกับเขา แล้วก็น้ำ นะครับที่จะให้กับเขาแล้วก็เติมน้ำให้เขา แล้วก็สุดท้ายเราก็นำเอามดแดงเนี่ยครับ เอามาปล่อย ครั้งแรกนะครับในครั้งแรก นะรอบแรกนะครับ ที่เรานำมาปล่อย นะครับ เป็นมดแดงรอบแรก ก็จะมีรอบต่อไปนะครับที่เราจะนำมาปล่อยนะครับนี่คือมดแดงนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ นะครับในคลิปนี้ก็คงยุติแต่เพียงแค่นี้ก่อนต้องขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ได้แวะเวียนเข้ามาดูในคลิปการเลี้ยงไข่ การเพาะเลี้ยงไข่มดแดงนะครับตอนการทำ เส้นทางเดินด้วยเชือกไนล่อน แล้วก็ทำที่จุดให้อาหาร น้ำและการปล่อยมดแดง ในคลิปนี้ ต้องขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ